ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญา ทุกปัญหามีทางออก ถามตอบกันตรงๆ ไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดย ลุงสนามหลวง สหายยังบลัด และสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
สมมติว่าอย่างนี้ มีคนแย้งไม่มีหรอกผมแย้งเองแหละ คือมันจะพูดอะไรก็ได้ผมแย้งเองก็ได้นะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีข่าวว่า ประยุทธ์ก็โดนถล่มโดยผ่าน น้องชายปีชา
ครับ
ปีชานี่โดนมานานแล้ว แล้วก็ผ่านอะไร ผ่องพันธ์ เมียของปีชา ลูกปีชา แล้ววันนี้ก็มาถล่มประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ไปฮาวายใช่ไหม
ครับ
ครับ
หมดไป20,900,000กินมื้อละ600,000อะไรของมันเนี่ยนะ แสดงว่ามันกำลังจะเล่นประวิตร ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ มันยังไงคุณว่ามันจะลบกันไหมเอาตรงๆกันนะมันขัดแย้ง
ไม่รู้มันเหมือนกัน
ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับเรานะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา
มันไม่เกี่ยวกับเรามันจะลบมันก็คงไม่ลบแล้วมันก็คือ
เขาแค่เปลี่ยนตัวเล่นกันมากกว่าหรือมั้งครับ
แล้วจริงๆอ่ะมันเปลี่ยนตัวเล่นมันทำให้เราเล่นยากขึ้นนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าประยุทธ์ประวิตรนี่มัน ไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันถึงเวลาศึกก็ฆ่าขุนพลเสร็จนาฆ่าโคถึกเอามากิน
ครับ
ก็คือมันเจ้าของคอกม้าก็อาจจะอยากเปลี่ยนจ็อกกี้
มันเปลี่ยนจ็อก
ครับ
ครับ
กี้เปลี่ยนมา
เพราะว่าหน้าช้ำแล้วใช่ไหมครับ
ก็ขอโทษเหมือนถ้าหยาบๆเหมือนพวกโสเภณีนะ
ครับ
คือหมดอายุมันก็ให้ตำรวจมาจับ ใช่ไหมเวลามันจะโล
ประชาชนไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ
ไม่ได้อะไรคือ มันก็เอาตัวที่เก่งเพราะทหารมันมีเยอะครับมันขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็
ไม่ใช่มีชุดเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นดูไปแล้วเนี่ยผมว่า คือไอ้ที่พูดนี่ บางคนอาจจะเถียงว่าไม่รู้ใครต่อใครพลโทพลเอกขึ้นมาก็ช่างมันครับก็จริงอะผมไม่ได้เถียงกับคุณนะแต่ผมถามว่าประโยชน์ไม่มี
ครับ
มันสร้างความสับสนเปล่าๆเพราะอย่าลืมว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องมีสมาธิมีเข็มมุ่งมีจุดมุ่งหมาย
ครับ ครับ
ครับ
ชัดเจนมีความมุ่งมั่น มันไม่ใช่ว่าคุณกำลังทำกิจการสมมุติว่านะคุณมีความถนัดทางเรื่องนี้ คุณถนัดสมมุติว่าอะไรดี คุณถนัดทางด้านที่ว่า คุณจะทำด้าน YouTube นี่แล้วกันคุณจะทำอยู่มีคนชวนไปขายปลาร้าเนี่ยอยู่ๆก็มีคนมาสะกิดให้
อ่า
ไปขายไก่ย่างดีนะแล้วคุณจะไปไหมฮะ สะกิดนู่นสะกิดนี่นะมันความมุ่งมั่นมันไม่มี
<laughs> มันเริ่มสับสนใช่ไหมครับ
มันภาษาพระเรียกว่าไม่มีจิตตะ
ครับ
ไม่มีสมาธิ แล้วบอกว่าเราจะเปลี่ยนระบอบกูไม่เอา
ครับ
อืม
อยู่ๆมีคนบอกว่าเฮ้ย
ล้มประยุทธ์ก่อน
มาอย่างงู้นอย่างนี้ประยุทธ์ทะเลาะกันนะ ไม่รอมันทะเลาะมันเมื่อไหร่จะทะเลาะกัน <laughs> ไม่รอพ่อมันตายก่อนเลย
อ่าอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวมันตีกันนะ
ครับ
ไม่เราฟังได้เราฟังได้แต่
ฟังได้แต่ว่ามันมีประโยชน์อะไร
ใจเราต้องมุ่งมั่นครับกับใจของเรามุ่งมั่นที่จะ เปลี่ยนระบอบเราก็ต้องเปลี่ยนระบอบ
สมมุติว่าคุณเก่งคุณร้องเพลงเก่งนะ คุณจะไปเดอะวอยซ์เนี่ยแม่คุณบอกอย่าไปเลย ไปขับแท็กซี่ดีกว่าใช่ไหม
ครับ
หรือชวนไปทำอย่างอื่นซึ่งคุณถนัดคุณจะไปอย่างเงี้ย
ครับ
กูจะตรงนี้ให้ได้กูแน่แล้วกูจะต้องกูเรียนเก่งกูต้องไป ทำไอ้ วิจัยคอมพิวเตอร์กูจะไปสถาบันพระมงกุฎฮะ
ครับ
ครับ
จะอยู่งู้นนี้จะเฮ้ยไอ้หนูอย่าเลยว่า ไปขายก๋วยเตี๋ยวกับป้าป้าดีกว่า
<laughs> สรุปแล้วก็เลยไปไม่ถึงจุดหมาย
มันไปไม่ได้คือ ตอนนี้ปัญหาคือว่าไอ้ระบอบนี้มันเป็นทั้งระบอบ มันจะทะเลาะกันไม่ทะเลาะก็มันรักษาระบอบอยู่เหมือนเดิมจริงไหม
จริงครับ
มันจะทะเลาะกันยังไงมันก็เป็นระบอบเนี่ยแหละมันจะตีกันก็ไอ้ระบอบเนี่ย เพราะฉะนั้นมึงจะสามัคคีกูจะล้มมึงอย่างเดียว อ้าวแล้วไม่คิดรอมันล้มกันเหรอผมว่ามันไม่ล้มกันหรอก
มันมีแต่จะแข็งแรงขึ้น
คือมันอาจจะโชคดีครับเกิดฟ้าผ่ามันตายกันหมดหรือเกิดสึนามิแบบบางเกาะล้างทั้งเกาะฮะ ไอ้กบฏที่ไหนฟิลิปปินส์ที่ไหนเนี่ย
มัน ฟิลิปปินส์ครับ
ที่ไหนที่ว่ามันสึนามิมาแล้วมันหายไปเลย
มันไม่ฟลุกขนาดนั้นหรอก
ผมว่ามันถ้าเราเตรียมไว้แล้วบังเอิญมีอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งต่อไป
คือเราก็ต้องทำของเรานะครับในกระบวนการประชาชนของเราเราก็ต้องทำ ไม่ใช่ว่าจะร
รอให้เขามีปัญหากันก่อน
อให้โอกาสมาถึงซึ่งอันนั้นเป็นเงื่อนไขภายนอก เงื่อนไขภายในของเราคือเราต้องตระเตรียมกำลังพลของเรา
คือ ผมรู้สึกอย่างนี้นะครับว่าผมไม่ได้ว่านะ ใครจะพูดอะไรยังไงเนี่ยโอเคพูดไปนะครับนะพันตีคนนู้นพันโทคนนี้แม่ทัพภาคนู้นเป็นพี่คนนี้เป็นรุ่นคนนั้นไม่เป็นไรคุณก็พูดกันไปมันแล้วแต่ จริงๆนะฟังได้ไม่ใช่ฟังไม่ได้นะครับ จริงไม่จริงก็แล้วแต่คุณจริงไม่จริงแต่ความจริงก็คือว่าระบอบก็คือระบอบ ใช่ไหม
ครับ
เจ้ามันจะตายไม่ตายก็เท่านั้นแหละครับนะ มันคือที่เขาล้มเจ้าเขาไม่เคยมีใครรอเจ้าตายมีประเทศไหนมารอเจ้าตายไง
ตายไม่ตายเราก็ล้มอย่างเดียว
ฝรั่งเศสมารอไหมไอ้ลุยที่16มันรอมันก็ไม่รอพระเจ้าซานิโคลัสก็ยิ่งใหญ่มโหฬาร
ครับ
ล้มหมดนะ เนปาลกษัตริย์ขเยนทลามันรอไหม
ไม่ถ้าสมมติว่าเรารอถ้าเกิดเขาอยู่อีก10 ปีแล้ว
เราก็พยายามขยันหายใจ ไปหายใจรอมันตายมันตายลูกมันมาเอามาแข่งกับลูกเลย
นี่พูดถึงการปล่อยข่าวอย่างนี้มันทำให้เราแบบภาวะพะวง รอ ผลสุดท้ายแล้วพวกเราจะอ่อนล้าไปเองใช่ไหมครับ
ครับ
คือผมถามตรงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ คณะราษฎรเขารอรัชกาลที่7ตายป่ะ
อืม
ไม่รอครับ
เขารอพระสุขุมพันธ์เขารอบริพัตรสุขุมพันธ์ทะเลาะกับพระองค์เจ้าเขาไม่รอ
เขาไม่รอครับ
เขาไม่ได้สนใจทะเลาะกูจะปฏิวัติมึงอ่ะกบฏหมอเหลียงเขารอไหมรอรัชกาลที่6เขาก็ไม่ได้รอ เขากลับเอาวันที่มันถวายสัตย์ปฏิญาณตนดื่มน้ำสาบานเอาวันนั้นเล่นมาเลยถ้าคือกักยิงแม่งเลย
ครับ
เขาก็ไม่ได้รอเขารู้ว่าไม่สำเร็จกูก็จะทำ เพราะฉะนั้นมันมีประเทศเดียวครับที่รอเจ้าตายคือประเทศไทย และมีประเทศเดียวที่เชื่อว่าพี่น้องทะเลาะกันคือประเทศไทย
ครับ
และมีประเทศเดียวที่เชื่อว่าองค์ประธานองคมนตรีกับรัชทายาทเขาก็คือประเทศไทย แล้วมีประเทศเดียวครับที่คิดว่าทักษิณจะไปดีลกับฟ้าชายคือประเทศไทย ถามว่าประเทศอื่นมีใครคิดว่าเฮ้ยฝ่ายประชาธิปไตยนะ จะไป ดีลกับฝ่ายเจ้ามีไหม
ดิวกับ ครับ
และไอ้ประเทศเดียวที่ด่าฝ่ายประชาธิปไตยก็คือประเทศไทยจริงไหม
ครับ
ครับ
ที่ด่าทักษิณเนี่ย ก้าวข้ามทักษิณเลยเสื้อเหลืองก็ด่าเสื้อแดงบางคนก็ด่า
ครับ
มันก็มีประเทศเดียวคือประเทศไทยที่ว่ามันฟุ้งซ่าน
ครับ
คุณว่าไหมคือ
ครับ
มันเรียนน้อยหรือว่ามันฟุ้งซ่านผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าเรื่องมันง่ายๆแค่นี้เฮ้ยไม่ได้หรอก ทำอะไรก็ได้แต่อย่าด่าเจ้า ปฏิวัติฝรั่งเศสมันมีอย่างนี้มาให้อย่าด่าเจ้าหนึ่งมีไหม
ไม่มี
ผมว่าไม่มีนะฮ่องเต้จีนใหญ่กว่านี้มันก็ไม่มีจักรวรรดิ
ครับ
คือเมืองไทยมัน ไม่รู้ผมพูดหยาบมันกระแท
ครับผม
เสือกเรื่องไม่เป็นเรื่องครับไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่น ยุ่งชิบหายไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เมาเข่ง ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีเหมาเข่งมีค่าตัดตอนหาอะไรไม่รู้ เผด็จการสภา ฮะ
ครับ
อะไรควบคุมสื่อครอบงำสื่อครอบงำองค์กรอิสระประเทศนี้นะ อะไรที่โกหกนั้นมันเชื่อหมดเลยว่ะ คุณว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
เรื่องเรื่องจริงนี่ไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมครับ
ไม่เชื่อเรื่องตรงๆคือกษัตริย์เป็นศัตรูล้มแม่งหมดเลยแค่นี้ประโยคเดียวไม่เชื่อ
ครับ
ไม่ได้หรอกต้องรอเจ้าตายก่อน คนไทยรักในหลวงนะ ถ้าเกิดเราชนะแล้วมันไม่ยอมทำไงกูถ้ามึงชนะแล้วมันไม่ยอมเรื่องของมันเรื่องของกู
รู้สึกคิดมากเกินไปป่ะครับเนี่ย
แล้วมันชนะมึงยังยอมเลย มึงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแค่ด่ามัน มันก็ปกครองอยู่ได้ เพราะฉะนั้น ผมว่าจริงๆอะนะเรื่องความคิดเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับผม
อย่าฟุ้งซ่านอย่าเบี่ยงเบน
ครับ
แล้วก็ คุยนี่ไม่ใช่ว่ารับฟังความเห็นไม่รับฟังนะครับคุณจะเห็นในเรื่องของคุณนะแต่เรามาลบไอ้คุยก็คุยกันไปใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า มันไม่ไปไหน คือเอาเรื่องไม่จริงมาพูด เรื่องจริงไม่จริงนี่ผมไม่ได้หมายถึงว่ามันทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันนะครับอันนั้นเป็นความจริงผิวเผิน แต่เราต้องพูดเห็นถึงเนื้อแท้แก่นแท้ให้เห็นถึงธาตุแท้ อย่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ อ้าวทำไมถ้ามันรักกันมันไม่ไปขี่จักรยาน <laughs> ขี่ไม่ขี่ ทำไมวัดพระแก้วไปเปลี่ยนเครื่องทรงไม่ไปพร้อมกัน ทำไมวันนี้มันออกทำไมมันไม่ไปด้วยกันไอ้นั่นมันเรื่องของมัน เราไม่รู้นะ อย่าไปยุ่ง แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันเป็นทั้งระบอบ ระบอบนี้เนี่ย มันคุมกลไกอำนาจรัฐ เราต้องดูจุดที่มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ใช่ไหม
ครับ
อะไรที่มันไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแท้จริงคุณจะพูดไปทำไม อะไรที่ว่ามันไม่มีผลเนี่ย มันอาจจะพูดแล้วมันง่ายมันสนุก สมมติผมตั้งทฤษฎีผมเชียร์เสีย
ครับ
เรารักพระบรม เรารักพระบรมนะอุ้ยตอนนี้นะ เสียมานี่รับรองเป็นเสร็จแน่ๆเลย เพราะว่าเสียเบิร์ดกระโหลกแน่ๆเห็นไหมเสียมันหนีไปไอ้ เปรมหนีไปหนีไปปากใต้หนีอยู่มาเลเซียว่าไปนู่นนะ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องโกหกมันก็อยู่มันก็งงพูดเอาแล้วแต่คุณกูก็พูดไปดิ มาเนี่ยสุเทพเสร็จแน่ๆครั้งแล้ว ตั้งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติใช่ไหมจุมพลมั่นหมายกับประทีปนะ
ครับ
ครับ
งานนี้สุเทพเสร็จแน่ๆงานนี้สนธิลิ้มเสร็จแน่ๆงานนี้ทักษิณมาแน่คือมันเป็นเรื่องที่
มโน
มโนล้วนๆน่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่สะท้อนระบอบ มันทำให้สับสน
ครับ
Star Wars พี่น้องทก็เรื่องไร้สาระเรื่องทำให้สับสนครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นต่างหรือข้อที่จริงไม่ใช่นะครับ ยุทธศาสตร์คือเขาเป็นศัตรูกับเราอะหรือคุณยังบัตรว่าเขาเป็นศัตรูศัตรูเป็นมิตรหรือเปล่าฮะ สมมติว่าเสียกับประเทศทะเลาะกันแสดงว่าเสียเป็นพวกเราหรือยังไงคุณยังบัตรว่ายังไง
ไม่เป็นครับ
อ้าวทำไมไม่เป็น
ก็ยังเป็นศัตรูอยู่
เขาบอกศัตรูของศัตรูเป็นมิตรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าที่จริงเขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูของศัตรูเขาก็เป็นศัตรูอยู่เลย
ก็คือถ้าก็หมายความว่ามันไม่เขาไม่ได้เป็นมิตรนะครับศัตรูของศัตรูไม่ได้เป็นมิตรแต่หมายความว่าถ้ามีเงื่อนไขที่ เขาเกิดรบกันทำให้เราเบาขึ้นแค่นั้นแหละไม่ต้องออกแรงมาก
อ๋อทำให้เราเบาลง
ลักษณะอย่างนี้ แต่พูดถึงว่ามันเป็นผลดีไหมมันก็อาจจะดี
แต่มันจะ
ถ้าเขารบกันเอง
ครับ
แล้ว มันจะเบาขึ้นไง
ครับ
แต่
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
กรณีของเสียกรณีของเปรมกรณีของพระเทพกรณีของบุรพาพยัคฆ์ผมว่า
ครับ
เขาเห็นแล้วเป็นศัตรูชัวร์ <laughs> ยังไงมันลุมกระทืบเรา ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
มันสามัคคีในการลุมเหยียบเราก่อนว่ามันทะเลาะกันมาคุยกันได้แต่ทะเลาะกันเรามันคุยไม่ได้
คือเราฟังได้เราฟังแล้วก็พูดกันแต่ว่าเราอย่าไปมุ่งมั่นอย่าไปหวัง ของเราก็คือมุ่งมั่นประชาชนนี่แหละจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงนะครับ เราอย่าไปหวังให้ ศัตรูขัดแย้งกันเองแล้วก็ฆ่ากันเองซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราคือประชาชน นะครับจะต้องร่วมมือกัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ
คือตรงนี้นะครับ เปลี่ยนราชการใหม่จันไรเหมือนเดิมครับ นะ คุณฟันธงบอกว่าเปลี่ยนราชการใหม่ใครอยากเป็นเสื้อแดงหนาวแน่ มันไม่มีราชการใหม่ครับมันหมดนะ และนโยบายเราคือเราไม่เชียร์ใครทั้งนั้นนะครับ เราเชียร์ระบอบประธานาธิบดีใช่ไหม
ครับ
ครับ
มึงจะเป็นเจ้ากูถามไอ้ฟันธง มึงรักเสียมากนักเลย พ่อตาแม่ยายมาติดคุกเนี่ยมึงบอกให้มันปล่อยก่อน หมอหยองมันดีกว่ามึงไม่รู้กี่เท่ายังโดนกระทืบตาย
ครับ
ไอ้ปลากรมอีกเป็นคนจัดการกับพงษ์พัชยพันธ์
ครับ
พงษ์พัชยพันธ์นี่โดนไอ้ปลากรม วารุณประภาเอาเข้าคุกนะ
ครับ
ครับ
ไอ้ปลากรมมันผูกคอตายในคุกไอ้หมอหยองโดนกระทืบตาย เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ไม่ใช่ราชการครับมันเป็นเหี้ย ผมไม่ค่อยเรียกพระบรมผมเรียกไอ้เสียอันนี้สูงสุดแล้วนะปกติเรียกไอ้เหี้ยนะ
ไอ้คุณลุงครับเขายังมีก็ยังมีพวกเราก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอีกเรารักพระบรม พระบรมจะรัก
ใครครับใครรักพระบรม
ครับผม
ศรีรัตน์เนี่ยเมียเขาจะ เมียกลัวแล้วมึงจะฆ่ากู อมเงินไป200 ล้านบอกว่าให้คุณคิดว่าเขาให้ศรีรัตน์200คุณคิดเขาให้อะ ใครรักพระบรมไอ้เรื่องก่อนๆอาจจะมีครับ
ครับ
ข่าวลือถนนอักษะ
ครับ
ข่าวลือว่าบางคนนี้ไปหา
ครับ
ผมบอกคุณนะตำรวจไปหาเสียจริงครับเอาเงินไปให้
ครับ
ฟังดีๆนะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เดือนละ100 ล้านนะครับ
ครับ
ที่ต้องส่งสวยให้ไอ้เสีย
ครับ
หรือไอ้พระบรมหรือไอ้เฮียแล้วแต่คุณจะเรียกนะ
ครับ อันนี้เฉพาะ
เดือนละ100 ล้านเขาคุมสายตำรวจ
ครับ ครับ
ที่รีดไถทุกวันนี้นะตำแหน่งซื้อขายเนี่ยนะ ตำแหน่งสูงสุดคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่แพงครับ200 ล้าน
ครับ
คนที่รับเงินก็คือเสีย บางทีก็เป็นเมียเสียแล้วแต่เมียคนไหน นะ
ครับ
อันนี้คือสายของเสีย เสียเขากินตำรวจส่วนเปรมน่ะสายทหาร เขาแบ่งกันนะครับเขาจะไม่ก้าวก่ายเขามีระเบียบเขาจึงอยู่มานาน70 ปี ไอ้เราเนี่ยอยู่ครบสมัยคนเดียวมั้งทักษิณ4 ปีใช่ไหม
ครับ
ครับ
คุณจะไปอะไรกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขามีการจัดคือพูดตรงๆนะเขามีระเบียบวินัยมากกว่าเรา
เขามีการจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์กันลงตัว
เขามีสำนึกถึงชนชั้นเขารู้ว่านะอยู่ได้ด้วยการเอาเปรียบประชาชน
ครับ
เขาสามัคคีกันเอาเปรียบ
สามัคคีกันเอาเปรียบแล้วทำลายครับทำให้ประชาชนอ่อนแอ
ครับ
สามัคคีกันเดินสายเพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยหลงงมงายคุณดูนะทุกคนลูกๆหลานๆเดินสายหมดเลย
ครับ ครับ
บางทีไปปล่อยนกปล่อยปลาที่นู่นนะเนี่ยไปโครงการ คุณดูแต่ละคนนะแม้แต่แม่แก่ๆเขาเมื่อก่อน อะไรสังวานใช่ไหมโครงการแพทย์อาสาสังวานตายพี่สาวเขา
ครับ เราทำแทน
แต่ที่ถ้ามาทำแทน พอตายปุ๊บคุณถั่วมาทำแทน ซึ่งไม่รู้มันจะไปรักษาใครตัวเองเอาตัวไม่รอดเลยนะใช่ป่ะ
ครับ
และแต่ละคนเขามีงานทำก็ประเทศก็ออกทุกงานกาชาติแจกปริญญาเขาขยันเนี่ย แต่ละคนทำหน้าที่องค์พาก็ทำ แต่ละคนลูกไอ้ถั่วมาหมดเลยครับ
ครับ
เขาขยันก็ทำและเขาไม่เคยโจมตีกันเห็นไหม
ครับ
ครับ
วันดีคืนนี้ก็ออกมา เชียร์พันธมิตรก็มีถักผมเปียเป็นรูปธงชาติฮะคุณถั่วบางทีก็มาบอก ในหลวงของพระประจวนนะที่ไม่หายก็เพราะว่ามีคนเผาบ้านเผาเมืองใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ออกมาแขวะและไอ้พระเทพก็ไปนู่น ตอนแสดงชุมนุมนะไปโรงพยาบาลจุฬา ไปบอกว่าเนี่ยนะเป็นห่วงแพทย์พวกแสดงชุมนุมเนี่ยนะ ไปข่มขู่คุกคาม จะต้องย้ายสังฆราชญาณสังวรไปศรีราชจำได้ไหม
ครับ
ครับ
เขาแต่ละช็อตเขารับลูกกันตลอดครับตั้งแต่สมัยนู่น6 ตุลาเนี่ยนะ
ครับผม
เขาก็เดินสายปลุกระดมเข้าไปกันทั้งบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความสำนึกชนที่เขามีมากกว่าเราไอ้เรานี่บางทีไม่รู้มีไม่มีทะเลาะกันเอง นะ ทักษิณฆ่าตัดตอนทักษิณอะไรเหมาคงเหมาเข่งบ้าบอคอแตกของมันนี่ไม่เคยเหมามันเหมาตลอดที่มีใครว่าเลย
ครับ
มาตรา44หรือว่านิรโทษกรรมเคยมีใครไปว่าไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะยังไงเราจะเบี้ยขนาดนั้นเราก็คงสู้เขาลำบาก ถ้าเราไม่มีความสามัคคี และถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความชัดเจน อย่างผมเสนอเงี้ย เสนอสาธารณรัฐบางคนว่าเป็นไปไม่ได้ ผมว่าทุกประเทศมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหมคุณว่าเป็นไปได้ไหมเสนออย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้ครับ
ถ้าคุณมีอำนาจก็เป็นไปได้
ใช่
ถ้าคุณไม่มีอำนาจนิดหน่อยก็เป็นไปไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้ครับ
ถ้ามีอำนาจก็เป็นไปไม่ได้เพราะนั้น แล้วเสร็จแล้วบอกว่าไอ้แนวทาง ลุกขึ้นสู้เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ครับ
เขาบอกเป็นไปไม่ได้สมัยใหม่เป็นไปไม่ได้ว่าเอาอะไรมาพูดเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นว่าประเทศไหน
สมัยใหม่ยิ่งเป็นไปได้
เอาเป็นยังไงคุณพูดเนี่ยคุณพูดเล่นนะวะนะฮะ เขาบอกสมัยใหม่เป็นไปไม่ได้ สมัยใหม่การลุกขึ้นสู้เป็นไปไม่ได้
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ต้องถามก่อน
มันบอกว่าสมัยใหม่ต้องเป็น consensus ต้องปกครองได้ต้องอะไรของมันไม่รู้อะไรบ้าบอทฤษฎีส้นตีนเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยิน
ผมว่าอย่าไปหลงทางดีกว่า ครับ
เขาส่งมายั่วป่ะครับคุณลุง
ผมก็ไม่รู้นะคือ ผมไม่รู้ว่าเขา ไอ้พูดตรงนี้เนี่ยนะ คือผมบอกตรงๆนะ ผมไม่ได้ดูถูกคนนะ เขาพูดเพราะเขาไม่สู้ แล้วเขาก็ต้องการทำให้คนอื่นดูแย่
ใช่
ครับ
คือบอกตรงๆผมไม่ได้กล่าวหานะครับ คือไอ้คนสู้เนี่ยนะเขาจะมีเรื่องให้ทำ
ครับ
ไอ้คนไม่สู้มันก็จะมีเรื่องมาแย้ง
ครับ
เพื่ออะไรครับอันที่หนึ่งเป็นข้อแก้ตัวทำไมมันไม่สู้อันที่สองคือเป็นการทำลายคนที่สู้ว่ามึงไม่ดี
ครับ
คือมึงเด่นกว่ากูเพราะว่ากูฉลาดกูถึงไม่สู้
ครับ
ไอ้ที่มึงสู้ไอ้แดงใต้ดินเนี่ยเฮงซวย พูดเลอะเทอะไร้สาระยุให้คนงูงี้ถ้ามึงแน่จริงมึงไปอย่างนั้นเงี้ย
ครับ
มึงเองยังไม่พูดอะไรเลยเขาแน่จริงไม่แน่จริง คือเป็นการพูดเพื่อปกปิดตัวเองอะ ปกปิดความไม่สู้ของคุณน่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คุณจะยังไงแนวของคุณผมก็มีเรื่องของผมจะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะบางครั้งผมบอกตรงๆนะครับไม่ได้ว่าลับหลังนะ แต่บางครั้งเนี่ย มาตัดที่คุณคอยพยายามว่าคนนู้นคนนี้นะ เพราะว่าคุณอ่ะมันไม่สู้ แล้วคุณเที่ยวไปตำหนิ เพื่ออ้างว่าตัวเองทำไมไม่สู้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เพื่อดิสเครดิตคนที่เขาสู้ คุณไม่ทำนะแต่คุณกลับไปเหยียบย่ำคนที่เขาทำให้ตัวเองดูดีอ่ะ
ครับ
แล้วคุณก็อ้างว่าอันนี้คือประชาธิปไตย ถ้าที่มันไม่มีนะประชาไม่มีก็เรากำลังจะ
กำลังจะสร้าง
เอาอำนาจคืนมา
ครับ
มัว คุณเป็นประชาธิปไตยไหมคุณจะต้องฟังผมก่อน มันไม่มีประชาธิปไตยครับถ้ามันมีกูไม่ต้องมาพูดอย่างนี้หรอกจริงไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันมีเลือกตั้งสุขุมพันธ์ชนะก็ให้แม่งเป็นไปแล้วงวดหน้าว่ากันใหม่
ครับ
ส่วนชนะบรรหารแต่บรรหารตายไปแล้ว หรือไอ้สมศักดิ์โดนยึดบ้านไม่ได้แล้วมั้ง16 ล้านเนี่ย ก็ว่ากันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณมาพูดในเรื่องที่มันไม่มี เราเป็นนักประชาธิปไตยเราต้องสู้หนทางประชาธิปไตยไม่ใช่ครับเราต้องสู้เพื่อได้ประชาธิปไตยก่อน จริงไหม
ใช่ครับ
คือ ตอนที่คุณเป็นไส้ติ่งคุณต้องไปผ่าไส้ติ่งไม่ใช่คุณไปพูดถึงว่าอาหารนั่นที่มีประโยชน์มึงกินไม่ได้จะไปพูดทำไม <laughs> ก็กินไม่ได้ไปจะพูดทำไม เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ย บางครั้งเราเสียเวลามากก็ไม่ได้ แล้วเรื่องเนี่ยนะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราต้องทำความคิดให้มันชัด ให้มันชัดมองเป้าให้ชัดแล้วก็เล็งให้มันดี นะ อ้าว ไม่ทราบว่าเสียงหายไปหรือเปล่าคงไม่หายนะเสียงปกตินะครับ ชัดเจนชัดเจนโอเคเสียงชัดเจนนะครับ ทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งนะที่มีคนชอบพูดกันบ่อย เป็นบางคนที่ชอบพูดคือคนที่มันจะหาเรื่องถามมันนะแต่มันไม่ทำอะไรหรอก แต่กี้เราพูดถึงฝ่ายศัตรูนะคือ พวกกษัตริย์พวกอำมาตย์พวกขุนศึกทั้งหลายแหล่เนี่ยมันสามัคคีกันหรือไม่ทะเลาะหรือไม่
ครับ
ก็ช่างแม่มัน
ครับ
อันที่สอง คือ ที่มีคนชอบพูดว่าถ้าทักษิณไปตกลงกับเสี่ย
ครับ
ทำไมไม่บอกว่าตกลงกับพระเทพผมก็ไม่รู้ <laughs> ตกลงกับเสี่ย แล้วคุณจะทำไง ถ้าทักษิณไปโอเคกับเสี่ยแล้วคุณจะกลับไหม
คุณจะกลับไหมล่ะ ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับเราเหมือนกัน
มันก็ไม่เกี่ยวนะแล้วจริงๆแล้วผมว่าทักษิณเขาคงไม่โง่ไปกว่าเราโง่ไปกว่าเราป่านนี้เราก็รวยชิบหายแล้ว
ครับ
คุณว่าทักษิณก็โง่อะ จะไปตกลงกับเสี่ย
ผมว่าเขา บริหารประเทศระดับนี้แล้วก็ มีเครดิตในทางสากลขนาดนี้ผมก็
ผมว่าไม่ใช่คุณดูถูกทักษิณคุณดูถูกตัวคุณเองอ่ะ <laughs> คุณว่าถ้าทักษิณดีลกับเสี่ยกูมึงดูถูกตัวมึงเองอ่ะมันแสดงถึง ความโง่ของไอ้คนพูดว่า มันเป็นไปได้ยังไงทักษิณจะไปดีลกับเสี่ย
พวกเราแย่กันว่าฮะ
ไม่รู้ครับคือ มันไร้สาระคือพูดแล้วไม่ต้องสู้เพราะสู้ไปทักษิณก็ดีลกับเสี่ย
ครับ ครับ โอ้
ก็เหมือนตะกี้นี่ครับ เปรมไอ้พระเทพ กับเสี่ยทะเลาะกันสู้ไปทำไมก็รอมันทะเลาะกันก่อนดี หรือว่า ไอ้เสี่ย หรือไอ้เปรมหนีเสี่ยไปอยู่โคราชหนีไปอยู่สงขลา หนีไปอยู่ปัตตานีแล้ว กำลังรบกันอยู่ก็รอไปก่อนดีคือลงท้ายก็ไม่ต้องทำอะไร
ถูกต้องครับ
ครับผม
ถ้าทักษิณดีลกับเสี่ยคุณจะว่าไงผมไม่ว่าไงเพราะมันไม่มี มึงไม่สมมติว่าพรุ่งนี้โลกมันแตกอะมึงจะได้ไม่ต้องพูดเลยไหมพูดไปต้องหายง่ายกว่าเยอะจริงไหมพรุ่งนี้โลกมันแตกวันนี้ให้เรามากินเหล้ากันด้วยแล้วก็นอน
ต้อง ใช่ครับ ครับ
ฉลอง ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันสมมุติในเรื่องที่มันไร้สาระ
มันหลงประเด็นนะครับหลงทำให้หลง
ข้อที่หนึ่งเราไม่รู้ข้อที่สองผมคิดว่าไม่มี
ครับ
ถ้าผมซื้อหวยผมว่ามันไม่มีครับที่จะดิวไม่มี
ครับผม
เพราะขนาดนี้ประเภทที่ว่าจะตายวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยจะมาดิวอะไร
ครับ
สิ่งที่มันปรากฏจริงๆที่เป็นรูปธรรมไม่มีการดิวนะครับ มันมีแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงที่สุดเมื่อไหร่อันนี้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ผมคิดว่านะตอนนี้นะ เขาได้พิสูจน์มาแล้วว่าได้ทำทุกอย่างเดินตามกรอบตามรอยตามร่องทุกอย่างกฎเกณฑ์กติกาแต่ก็ยังโดนรังแก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขามีความชอบธรรมที่จะสู้ครับ
ครับ
โดยไม่มีเงื่อนไขแล้วนะ มึงจะไปอ้างนู่นอ้างนี่อ้างเมาส์ของช่างแม่มึงนะไม่มีใครสนใจเพราะปัจจุบันประชาชนต้องการประชาธิปไตยแล้วคนมาว่ากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรียกว่าทั้งภายในภายนอกมีความพร้อม
ครับ
ผมว่าตัดสินใจผมว่าเชื่อเขาตัดสินใจแล้วคุณไม่ต้องเชื่อผมนะ ผมว่าตัดสินใจแล้วนั่นแหละ เพราะว่าเอาใจเข้ามาใส่ใจเรา ถ้าเป็นคุณคุณจะยอมหรือวะฮะ ถามคุณจะยอมเลย
ผมไม่ยอมหรอกผมโดนขนาดนี้แล้ว
ผมว่าผมโดนน้อยกว่าเขานะ ผมว่าอดทนขนาดนี้มันไม่ใช่คนแล้วจริงป่ะ
ครับ
ครับ
แล้วผมว่ามีน้อยคนจะอดทนได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นคนคุณจะทนไหวไหมถ้าเป็นผมวันแรกยึดกู40,000 ล้าน แม่กูเอา30,000ล้มแม่งเลย
ครับเดี๋ยวช่วงแรกพักกันก่อนครับเดี๋ยวช่วงที่สองต่อไปก็เรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อครับว่าทักษิณสู้ไม่สู้ยังไงครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
ประเทศเป็นของปวงชนทั้งหลายอำนาจคนไทยก็เป็นของไทยทั้งสิ้น อย่าอ้างคุณค่าว่าเหนือคนในแผ่นดินทรัพย์ทั่วธรณินต้องเป็นของไทยทุกคน เหงื่อหยดเดียวชาติใหม่ เจริญไทยต้องเผชิญสิ่งเลวร้ายคือความยากจน เหงื่อหยดเดียวทำร้ายคนไทยทุกคนบ้านเมืองอับจนสับสนเพราะเหงื่อหยดเดียว